นี่หลังจากที่เขาไปเปิดตัวกันที่ไอคอนสยาม
Yeah, I know.
ยิ่งใหญ่อลังการ มาก
I get it, I get it.
เออ เธอดูแล้วใช่ไหม
ฉันดูแล้ว
วันนี้มา T-Pop Stage
อ่ะ Oh my god.
เออ เราต้องมาตามเก็บ
ชื่อเพลงก็คือ Life Ain't Over.
อ่ะไปดูดีกว่า TRINITY มา T-Pop Stage ทั้งทีเนาะ
Yeah, yeah, yeah.
โอเค
I want to.
มา
ว้าวว้าวว้า
Wow.
TRINITY พ่อแชร์
Oh, Shaggy Third Porsche.
ว้าวว้าว ขอคนไม่เล่น ว้าว Life is over อืม
This is why we have tomorrow. Better days gonna follow. Leave behind the pain and sorrow.
โอ้
It's my life didn't borrow.
แพงมากแพงมาก
เพราะชีวิตมันมีทางที่ต้องไปต่อ ฉันต้องหายใจยังไม่มีเวลาท้อจะนรกและสวรรค์ก็ต้องรอก่อน I'm in the fight, but life ain't over.
Life ain't over แป
ไป
วแปวเอ๊ะ ชอบท่ายกขาเต้นมาก
It's got a little lower.
เอ๊ะเอ๊ะ
Life's like a roller coaster. Feel like the world's on your shoulder.
โหเสียงเท่มาก
I know it's a fight, but life ain't over.
Life ain't over
You are the one I thought it got luck. Gotta give all the love to the door shut. You ain't had enough. You know it's not a bluff.
โว้
All the moments that we got, we just dish it out.
กู ตาย
Never look back.
เออ
Never not, nothing got the back.
เอ๊ะ
และชีวิตมันก็ชัดจะแลก
เอ๊ะ
Got enough that get it out now, let it go.
เสียงเติร์ดแบบ
This one we have tomorrow.
เอ
Better days gonna follow. Leave behind the pain and sorrow.
โห
It's my life I didn't borrow. เพราะชีวิตยังมีทางที่ต้องไปต่อ ฉันต้องหายใจยังไม่มีเวลาท้อจะนรกและสวรรค์ไม่ต้องรอก่อน I'm here to fight, but life ain't over.
Right เอ๊ะ เอ๊ะ
It just got a little lower. Life's like a roller coaster. Feel like the world's on your shoulder.
โอ้
I know it's a fight, but life ain't over. คิดว่าชีวิตมันจะเป็นอะไรที่
นี่ชอบแรปนี้มาก
easy จริงในชีวิตก็มักจะทำให้เรานั้น dizzy ทุกครั้งที่ชีวิตต้องเป็นแผลมันก็แค่ easy แต่รู้ไหมชีวิตยังอีกไกลก็
ไป เดเซ่ เอเช
fight นิดเดียวชีวิตคือชีวิตถ้าไม่ได้ใช้คงจำเวลามันเร็วกว่าที่คิดจะทำอะไรก็รีบทำ
นิดเด เอ๊ะ เอ๊ะ
Either you back or you jump. It's not a moment to waste. Just go ahead and get ความฝันเป็นเหมือนเงาเตือนว่าเรายังไม่ตายความหวังคือพรุ่งนี้ไม่เคยมีคำว่าสาย Yeah moving on
ยังไม่ได้ ไม่คำว่าเมื่อไหร โอ
You gotta do is moving on.
้ Moving on.
This is why we have tomorrow. Better days gonna follow. Leave behind the pain and sorrow. It's my life to borrow. เพราะชีวิตยังมีทางที่ต้องไปต่อ ฉันต้องหายใจยังไม่มีเวลาท้อจะนรกหรือสวรรค์ก็ต้องรอก่อน I'm here to fight but life ain't over.
Life ain't over
ไป
You just got a little over.
แต่
Life is like a roller coaster.
แต่
Feels like the world was on your shoulder.
เท่มาก
You know about it. It just got a little over. Life's like a roller coaster. Feel like the world is on your shoulder. I really love to fight but life ain't over.
Life ain't over โอ้โหดูตาดูตาดูตา
ว้าว
โว้ ดูสร้อยดูตาดูหน้า
มาแบบสั้นๆแต่เด็ดดวงมะม่วงหมูเจ็ดชีวิตมันต้องไปต่อ
ฉันต้องหายใจบ่มีเวลาท้อ นี่แหละความ TRINITY
เออ
เออเขาเอาจริง
เออ
อืม
ก็จะบอกว่าติดตาม TRINITY ให้ดีๆ เพราะว่านี่คือเพลงแรกใน
อืม
full album
อ่า
นี่คือ full album เดี๋ยวจะมาอีก
ใช
จะมา
่
อืม
เต็มๆ นี่แค่เพลงแรก episode
อืม อืม
นี่แค่น้ำจิ้ม
แรกเออเพราะ
อืม
episode เนี้ยเขาขึ้นมาด้วยลมหายใจ
The Musical ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Trinity รอติดตามเลยนะฮะเรามั่นใจว่าจะต้องมีผลงานดีๆออกมา
เออ TRINITY อืม
อีกเยอะแยะมากมายแน่นอน
อืม
และคนที่จะมีผลงานออกมาตลอดตลอดเช่นเดียวกัน
ก็คือหนังหน้าโรงเหรอ
หนังหน้าโรงของเราเองนะฮะฝากติดตามด้วยละกันในทุกช่องทางค่ะ
เออ
Facebook Twitter ไอ จีแล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้
ไอจีแล้วก็ช่องยูทูบ ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
แม่
ย
แป้ว